วันนี้ผมจะพามาชม Yaris TRD Sportivo ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาท จะสวยแค่ไหนไปชมกันครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมาพบกับน้าพงษ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยววันนี้น้าพงษ์จะพามาชมรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดในยุคนี้นะครับซึ่งเป็น รถอีโก้คาร์เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีสภาพป้ายแดง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เรื่องราคาค่างวด หรือการผ่อน เดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายๆนะครับว่าตัวนี้มีความน่าสนใจแค่ไหนแต่เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูตัวรถและสภาพรถกันก่อนนะครับ เดี๋ยวตามมาชมเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Toyota Yaris Sport TRD Sportivo ซึ่งตัวนี้นะครับสภาพค่อนข้างใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปโฉมกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว TRD Sportivo นะครับซึ่งเขาเป็นตัวพิเศษนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงหน้ากันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นตัวของ TRD Sportivo เลยนะครับและมีสัญลักษณ์นะครับ TRD Sportivo นะครับตัวนี้ ไล่มาดูไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะครับค่อนข้างสว่างนะครับส่วนไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็นชุดเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ ไล่มาดูด้านข้างเลยนะครับสำหรับแม็กนะครับตัวนี้เป็นขอบ 15 นะครับเป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ทางเต็นท์ของเรานะครับจัดส่งให้ท่านเรียบร้อยนะครับด้วยการ ลงดำปัดเงาไว้ให้แล้วนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับไล่มาดูนะครับด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นสเกิร์ตนะครับที่ผมบอกนะครับเป็นชุดของ TRD Sportivo นะครับเป็นค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้ไล่มาดูด้านหลังนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ กระจกสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น Toyota Yaris TRD Sportivo นะครับเป็นตัว 5 ประตูนะครับหรือ Hatchback นะครับ ไล่มาดูนะครับไฟท้ายนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับยังใหม่กิ๊กชุดเดิมโรงงานนะครับไล่มาตัวนี้นะครับเป็นตัวสัญลักษณ์นะครับ TRD Sportivo เลยนะครับ สัญลักษณ์ Toyota นะครับและตัวนี้นะครับเป็นแฮชแบ็กนะครับหรือ 5 ประตูนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับที่เก็บของนะครับค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับเก็บของสัมภาระได้เยอะเลยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่กลัวไม่พอที่เก็บของนะครับสามารถปรับเบาะได้นะครับตัวนี้พับเบาะเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ พับเบาะได้2ข้างเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ว่ารถตัวเล็กแล้วกลัวที่เก็บของไม่พอนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารกันนะครับว่ามีออปชั่นอะไรดีๆให้ท่านดูนะครับตามผมมาเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารนะครับและออปชั่นของคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ไล่ดูตรง ฝาตัวนี้ก่อนนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับตัวนี้ประตูด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับนะและไล่มาดูนะครับคอนโซลหน้านะครับตัวนี้สวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับค่อนข้างใหม่นะครับรถคันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับ4ก้านนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับมาพร้อมกับความปลอดภัยสูงสุดนะครับ airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้าเลยนะครับฝั่งคนขับและคนนั่งข้างนะครับส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เป็นชุดพิเศษนะครับของ TRD Sportivo นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นหน้าจอ Touch Screen นะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลยนะครับ AM FM นะครับหรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับและตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นขั้นบันไดนะครับค่อนข้างขับขี่สะดวกสบายนะครับความปลอดภัยค่อนข้างดีนะครับตัวนี้เป็นระบบขั้นบันไดนะครับแอร์ manual นะครับ4ระดับนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเบาะนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเบาะกันนะครับตัวนี้เป็นเบาะชุดพิเศษของ TRD Sportivo เลยนะครับเป็นชุดหนังนะครับเป็นเบาะหนังสี ขาวนะครับเป็นชุดสปอร์ตของเขาเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูห้องเครื่องนะครับว่าตัวนี้ห้องเครื่องมีกำลังเครื่องเท่าไหร่และห้องเครื่องจะสวยสดแค่ไหนตามผมมาเลยครับ มาเดี๋ยวตามมาชมห้องเครื่องเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 4 สูบ Eco Car นะครับซึ่งใครที่มองหารถที่ประหยัดน้ำมันนะครับขับขี่สะดวกสบายนะครับหาที่จอดง่ายนะครับและราคาผ่อนไม่แพงนะครับต้องคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูตรงฝากระโปรงเลยนะครับอันดับแรกนะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับเป็นชุดเดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คยังครบอยู่ทุกตัวนะครับแผ่นรองความร้อนนะครับตัวนี้เป็นชุดเดิมของโรงงานนะครับและไล่มาดูห้องเครื่องนะครับตัวนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะครับคานหน้าเดิมนะครับมอก.นะครับแผ่นเพจยังอยู่ครบเลยนะครับและตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นระบบช่วยเบรก ABS ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังนะครับตัวนี้ว่า ผ่อนยังไงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris TRD Sportivo เครื่องยนต์ 1,200 cc Eco Car นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถที่ประหยัดน้ำมันนะครับขับขี่คล่องตัวนะครับหาที่จอดง่ายนะครับณพงษ์เปิดราคาเลยนะครับตัวนี้ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถโทรหาณพงษ์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 082 850 3029 082 850 3029 ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้โปรโมชั่นนะครับดีๆนะครับ ส่วนลด แจกแถมนะครับ โทรหาณพงษ์ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมณพงษ์มีนะครับ ดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือนนะครับ ผ่อนเพียง 5,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ขับฟรี 90 วันนะครับ ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่เข้ามาดู คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ